แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับผม
สวัสดีครับโทรุครับ
จากซีรีส์
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง YDestiny ครับ
ซีรีส์ Why Destiny
แน่นอนค่ะเราเป็นหลักของวันอะไรเอ่ย
วันพุธ
วันพุธ ครับผม
ก็โทรุรับบทเป็นพุธนะครับในเรื่องนะครับ
ครับผมเฟิร์สก็รับบทเป็นแก่งครับผมในเรื่องของวันพุธครับ
เป็นไงคะการทำงานร่วมกันเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึก happy นะครับได้ร่วมงานกับคนบ้านเกิดเดียวกันครับผมคนจังหวัดพะเยาครับผม
ใช่ จังหวัดพะเยาแต่ว่าอำเภออะอยู่ติดกันไม่ได้อยู่อำเภอด้วยกันแต่ว่า
ครับ
จังหวัดอะอยู่จังหวัดเดียวกันครับอยู่จังหวัดพะเยา ก็เอาจริงๆแล้วก็รู้สึกสบายใจนะที่แบบมี คนจังหวัดเดียวกันแล้วก็คนบ้านเดียวกันเนี่ยได้มาเล่นด้วยกันเป็น partner กันด้วยก็
ใช่ครับ
สื่อสารกันค่อนข้างแบบง่ายเนาะเพราะว่าคุยภาษาถิ่นภาษาเหนือ
ใช่ครับ ครับผม
อู้กำเมือง
แม่นแล้วครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เลยที่กระแสกำลังมาแรงเลยค่ะสำหรับคู่เรารู้สึกยังไงบ้างคะกับการตอบรับ
ก็รู้สึก happy เหมือนกันครับ พวกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะชอบมากมายขนาดไหนก็ขอให้มีคนมีความสุขกับการที่เราได้เล่นสื่อสารออกมาแล้วก็
อืม อืม
แค่มีคนเดียวก็เราก็ happy แล้วครับแต่อันนี้มีคนมาแบบชื่นชมแบบมาก
เออเยอะมาก
มากจนแบบเราไม่คาดหมายขนาดนี้ครับก็รู้สึกดีมากครับผม
ครับ เออสำหรับโทก็เออ ก่อนเล่นกับหลังเล่นเนี่ยเอ้ยก่อน on กับหลัง on เนี่ย
ครับผม
รู้สึกตกใจมากกับยอด Follow หรือว่ายอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นแบบ มันเป็นแค่ข้ามคืนเองเนาะแบบมันมาแบบเร็วมากจนเราไม่ได้ตั้งตัวอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจ
ใช่
feedback ที่ได้กลับมาก็ มีแต่คนชมในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรการแสดงหรือว่า
ครับ
ภาพหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันดีไปหมดเลยอะไรเงี้ยมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมากครับและชื่นใจมากครับ
อย่างบทค่ะแต่ละคนมีเขาเรียกนะมีบทของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปอย่างของโทเป็นยังไงเอ่ย เจ้าชู้ใช่ไหม
ใช่ครับเอาจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยได้มารับบทเป็นคนเจ้าชู้ก็ต
ก็คือเป็นื่ตัวเอง
น
ดูขัดไหม
ไม่ no
ล้อ
ดูขัด
no no
เล่นล้อ
ไหมเออ
ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะได้มารับบทอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยแรกๆก็
เล่นครับ
มันก็ท้าทายนะครับมันท้าทายกับเรามากเรายังรู้สึกว่าตอนนั้นอะ แบบยังรู้สึกว่าจะเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยแบบมันค่อนข้างยาก เพราะว่าต้องมามีบท love scene แบบ ดุเดือดอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างท้าทายแล้วพอมันทำมันได้แล้วก็โอเคแล้วครับก็สนุกดีครับ
อ่ะของเฟิร์สนะครับ
ครับผมเฟิร์สก็ท้าทายเหมือนกันครับเป็นเรื่องแรกแล้วก็กดดันตัวเองด้วยครับเพราะว่า พี่ๆเขาก็แบบดูมั่นใจกับเราแล้วเราก็แบบกดดันตัวเองว่าเออเราเล่นแล้วเราจะทำมันออกมาดีไหมคนอื่นจะชอบไหมจะ
อืม
happy หรือเปล่าก็
อืม
ตอนแรกก็กดดันมากแต่พอแบบได้ฝึกซ้อมเวิร์กช็อปด้วยกันไปบ่อยๆก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็ happy มากแล้วก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากๆครับก็
อืม อืม อ่า
เรา
อืม
เชื่อใจกันแล้วก็คิดว่ามันต้องออกมาดีอยู่แล้วครับ
แล้ว feedback กลับมาก็ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจหายเหนื่อยเลยครับ
เออ ครับ
ค่ะจริงๆแล้วเห็นในของโทรุเองเล่นเป็นคนที่แบบจริงๆแล้วใส่ใจคนเนาะในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนใส่ใจ take care จริงๆแล้ว take care ไหมคะน้องเฟิร์ส
ก็ หมายถึงตัวจริงเหรอครับ
เขาเลย อ่ะตัวจริงตัวจริง
เอาตัวจริง take care ครับแต่ในซีรีส์ก็ไม่ค่อยหรอกครับกับแก่งแต่กับพี่พายุอ่ะอื้อ
เออ
เออเออ
หือ
แล้วกับของคนแก่งเนี่ยคือแบบดราม่าก็น้ำตาไหล
ใช
เป็นแบบอัตโนมัติเลยคือยังไง
่ ก็คือจริงๆเราก็แบบกดดันตัวเองนะครับว่าแบบจะร้องไห้ได้หรือเปล่าซีนดราม่าแต่พอแบบเข้าซีนไปพี่โทก็สอนเราว่าแบบถ้ารู้สึกอะไรอ่ะก็ปล่อยมันออกมาเลยทำตามความรู้สึกครับผมถ้าไม่รู้สึกก็อย่าไปฝืนมัน
อืม
ก็พี่โทก็เป็นคนส่งอารมณ์ได้ดีมากเลยครับก็ขอบคุณพี่โทมากครับ
อืม ครับ
อ่ะมาฝั่งโทบ้างค่ะก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาได้เล่นซีรีส์เนาะเราผ่านแบบ
ครับ
เขาเรียกนะช่วงชีวิตการเป็นเอ็กต้า
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเล่าตรงนั้นมาหน่อยค่ะ
โหสมัยเป็นเอ็กซ์ต้านี่คือแบบ
เหนื่อยไหม
อย่าเรียกว่าเหนื่อยเลยพี่เรียกว่าแบบไม่มีแรงทำอะไรเลยดีกว่าเพราะว่า เป็นตัวประกอบเนี่ยเขาใช้จนคุ้มแน่นอนแต่ว่ารายได้ที่เราได้เนี่ยวันละ300ครับ แต่ทำงานเนี่ย24ชั่วโมงผมออกกองตั้งแต่6โมงเช้าเลิกกองอีกทีตอน6โมงเช้าอีกวันหนึ่ง ก็สุดเหมือนกันครับตอนเป็นเอ็กซ่าแต่ว่า ก็นั่นแหละมันเป็นประสบการณ์เนาะถ้าเราผ่านมันมาได้เราได้เรียนรู้อะไรกับมันเราก็ได้อะไรจากมันเยอะเหมือนกัน
ครับผม อืม
ก็ไม่ได้เสียใจเลยที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเอ็กซ์ต้าอะไรเงี้ยก็
อืม
มันเป็นประสบการณ์นะครับทุกคนก็ต้องสั่งสมประสบการณ์จนมาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่นอกจากเอ็กต้าก็ยังมีเรื่องของร้องเพลงอีก
ครับ
เราผ่านมาเยอะเหมือนกัน
อ่าโทเนี่ยประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่ อายุ15 ครับ
อืม ครับ
ก็ไปทุกรายการที่เขามีประกวดกันก็ไปมาหมดอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่15จนถึงตอนนี้ก็25แล้ว10ปีแล้วครับตามฝันมาก็รู้สึกดีใจกับมันในประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดอะไรเงี้ย ครับ
เฟิร์สก็เหมือนกันใช่ไหมคะกับเรื่องการร้องเพลงก็
อ๋อ
ไม่แพ้กันเหมือนกัน
ครับผมก็ เริ่มประกวดตอนอายุ15เหมือนกันครับผมก็ได้เป็นโครงการของทูลกระหม่อมครับผมก็ได้เป็นตัวแทนได้ไปแบบออกคอนเสิร์ตไปเป็นแดนเซอร์ให้เขาก็
อืม
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นมาได้เยอะอยู่ครับก็ทำให้เราแบบเติบโตขึ้นมาจนถึงแบบปัจจุบันนี้ครับ
ครับ เอ่อ To be number one idol
สะสมกันเป็นไอดอลเนาะ
ใช่
อ่ะถ้าให้คะแนนสำหรับตัวเราเองค่ะกับความสำเร็จนะวันนี้เอาแค่วันนี้นะ ให้กี่คะแนนคะเต็ม10สำหรับสองคนเลย
คะแนนความสำเร็จเหรออันนี้โทต้องบอกว่า ยังรู้สึกว่าก็รู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วนะแต่ว่ามัน
ครับ
ยังรู้สึกว่ามันแค่เริ่มต้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผม
คือเราอาจจะผ่านมันมาเยอะแต่ว่า เรายังไม่ถึงจุดนี้แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็ยังไปได้อีกไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าความ
ครับผม
success ของคนเรามัน ไม่รู้ว่าเราวางไว้ถึงจุดไหนแต่ว่าโทอะยังเพิ่งเริ่มแล้วกันก็ขอให้แค่ 40%แล้วกันครับ
อืม
อ่ะเฟิร์สค่ะ
ของเฟิร์สเหรอครับก็จริงๆก็รู้สึกเหมือนพี่โทเลยครับว่าเราก็รู้สึกประสบความ สำเร็จแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกว่าเรายังไปต่อได้อีกพัฒนาตัวเองได้ต่ออีกก็
อืมมันเป็นความรู้สึกที่แบบ success ในงานนั้นๆเฉยๆเนาะ
ครับผมก็
มันยังไม่เป็นของชีวิตอะยังไม่ใช่เออ
ใช่ครับ
ก็
ประมาณนี้
เออ
อยากให้พูดค่ะกับการร่วมงานของเราทั้งสองคนหน่อยรู้สึกอะไรยังไงกันบ้างเอ่ย
ครับผม
ก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับเฟิร์สได้มาเป็น partner ที่ดีต่อกันอะไรเงี้ย
ครับ
และได้มา คือมีปัญหาอะไรก็คุยกันหรือว่ามีเรื่องอะไรให้ช่วยเหลือกันก็บอกกันอะไรเงี้ยครับโทคิดว่า มันคือมิตรภาพดีๆ ที่ได้ทำให้กัน ครับ
ครับผม
เฟิร์สนะคะ
ก็รู้สึก happy มากเลยครับที่ได้ร่วมงานกับพี่โทเพราะว่าพี่โทก็เป็นคนจังหวัดบ้านเดียวกับเราแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานมันแบบ
ครับ
ราบรื่นมากรู้สึกเข้าหากันได้ง่ายครับผมแล้วก็มีเรื่องอะไรแบบมีปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษากับพี่โทได้ตลอดพี่โทก็จะคอยให้คำปรึกษาได้ดีเสมอเลยครับก็เวลามีอะไรแบบ
อืม ครับ
เรา
ไม่สบายใจ
อ่า ไม่สบายใจเราก็
หรือว่ามีปัญหา
มีปัญหาเราก็คุยกับพี่โทพี่โทก็ให้กำลังใจตลอดเลยครับ
ครับ
ครับผมก็รู้สึก happy ครับ
แต่เราก็สนิทกันค่อนข้าง
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะแล้วล่าสุดเลย YDestiny X ชายนิรนาม
ครับ
ชายปริศนา
อ่า หลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าชายปริศนาในวันพุธเนี่ยคือใครก็คือพุธนั่นเอง
ใช่
อ่า
ครับผมก็ feedback ครับผม <laughs> ก็ feedback ดีมากดีดีกว่าตอนปล่อย
อืม
EP 9 EP 10 อีกเนาะในวันแรกนะใน
ใช่
day 1นะ
ครับ
คือทะลุ 150,000
อืม
ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยมั้งใช่
ครับผม
ก็ถือว่า feedback ดีมากขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ย ใน Twitter ติดเทรนด์
ครับ
ยาวนานถึงกี่ชั่วโมง
13ป่ะ
13 ชั่วโมง
ประมาณนั้นครับ
ติดเทรน13ชั่วโมงแล้วก็ขึ้นที่2ประมาณหลายชั่วโมงมาก
อืม
อยู่ที่2นานมากก็รู้สึกดีใจครับ
รู้สึกดีใจมากเลยครับก็ไม่คิดว่าจะ
ใช่
มาจะขึ้นขนาดนี้เนาะจะมีคนแบบมาปลื้มเราขนาดนี้
เออ เออใช่ ใช่ ก็มีคนพูดถึงเยอะมากเพราะมันเป็นจุดไคลแม็กซ์ด้วยแหละจุดสำคัญด้วยแหละคนเลยแบบ
อืม คนเขาสงสัยเยอะ
พูดดูแล้วก็มา ดูแล้วก็มาบอกต่อกันอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเห็นอีกไหมคะ
อะไรนะฮะ
จะเห็นอีกไหมคะ unseen เหล่านั้น
อ่า
อันนี้ต้องถามท่านผู้กำกับเลยครับผมท่านชี่วินนะครับผม
ใช
เออ
ก็ถ้าอยากได้อะไรก็ไปกดดันคุณชีวินเองนะครับใน
<laughs>
Twitter นะครับ #กดดัน
ใช่
ชีวิน
เออเออแล้วมีอะไร spoil นิดนึงไหมอะที่แบบว่ารู้มาว่า มีที่ไม่ได้ปล่อยออกมาเยอะเลย
ใช่ครับที่ไม่ได้ปล่อยมารู้สึกว่าจะอยู่ใน EP หลังๆตอนที่แบบจบทุกคู่แล้ว
ใช
อ่า
่ ส่วนไอเวอร์ชัน uncut เนี่ยถ้าใครอยากเห็นเนี่ย
ก็ต้องไปกดดันพี่ๆเขา
ก็ต้องไปกดดันพี่ชีวินเขาเองนะครับผมจริงๆแล้วฟุตเขาบอกว่าฟุตวันพุธ
<laughs> ครับผม เยอะมาก
มีเยอะมากพุธวันพุธคือแบบเหลือเยอะมากอะไรเงี้ยก็ไปอ้อนวอนคุณชีวินเอาเองนะครับส่วนตัวเราสองคนเนี่ย
ครับผม
ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น
จริง
<laughs> ใช่
แต่จริงๆมีข่าวก็สิบแบบโผล่ขึ้นมาเลยเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยเธอสองคนมีลูกแล้วว่า
อะไรนะครับ
ก็สิบแบบร้อนสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยบอก
เออเธอมีลูกแล้วเธอจะตอบเรื่องนี้ยังไง
อ๋อ
<laughs> อ๋อ
ก็ อัน นั่นแหละครับไอซีนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่คนพูดถึงเยอะมาก
ใช
อ่าอ่า
่
ๆซึ่งในเรื่องเนี่ยก็เป็น part ที่ happy ending แล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ไปดูแล้วกันว่าจะได้เห็นซีนนี้กันเมื่อไหร่ก็ไปกดดันพี่ชีวินเอาเองเหมือนเดิม
ครับผม
ใช่
<laughs> แต่มีออกมาให้เห็นแน่นอนครับผม
ใช่น่าจะมีนะเนาะ
มีครับผม
รู้ได้ไง
ก็เขาคุยคุย ครับก็ฝากติดตามด้วยครับผม
สุดท้ายแล้วฝากเลยฝากเลยลูกสุดท้ายแล้ว
ครับผม ครับยังไงก็ฝากติดตาม YDestiny ด้วยนะครับ
ครับผม on air ในช่องทาง AIS Play ครับผม
ใช่ครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ตอนนี้ก็ดำเนินมา6วันแล้วเนาะเหลืออีก1วันก็คือวันศุกร์นั่นเองครับผมอย่าลืมติดตามนะครับทุกวันอังคาร4ทุ่มทาง
ครับผม ใช่
AIS Play นะครับผม
ครับผม
ฝากติดตามกันด้วย
ก็ ก่อนดูวันศุกร์ก็อยากให้ทุกคนไปวนดูติดตามทุกเรื่องเลยครับ
อ่า ใช
เพราะว่ามีครบทุกรสชาติทุกมูดเลยครับ
่ ไม่ใช่แค่ตอนวันพุธเท่านั้นที่แซบตอนอื่นๆก็แซบไม่แพ้กันนะครับผมดูมาเลยตั้งเรียงกันมาเลย
ใช่ครับ อืม
ก็คือวันอังคารตอนวันแรกใช่ไหมต่อด้วย
วันจันทร์เอ้ยวันอาทิตย์พูดผิด
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันจันทร์
เสร็จแล้วก็ วันจันทร์
จันทร์
จันทร์เสร็จแล้วก็พฤหัสแล้วก็มาเข้าวันพุธ
ใช่ครับแล้วก็วันเสาร์
ใช่ พุธเสร็จแล้วก็เสาร์เสาร์เสร็จแล้วก็เนี่ยครับจะเป็นวันศุกร์อยากให้ดูทุกคนอยากให้ดูทุกๆคนเล่นเลย
อืม
ทุกๆตอนทุกๆวันนะฮะเพราะว่าแต่ละตอนเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมูดมันไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ครับโทนสีก็ไม่เหมือน
เนาะ ใช่แล้วก็แต่ภาพอะสวย
สวยสุดๆเลย
สวยทุกวันจริงๆต้องไปดูนะครับ YDestiny นะครับใครยังไม่ได้ดูเนี่ย พลาด
จริงครับ
นะ ครับผม
ก็ฝากติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยครับ
ครับ